SIDE B The Code of Nature คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ในองค์กรที่ทำงานกันเป็นทีมอย่างเป็นระบบที่สุด ใครคือเจ้านายที่คอยสั่งการ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าในรังผึ้งที่มีประชากรนับหมื่น นางพญาคือผู้กุมอำนาจ และสั่งให้ผึ้งทุกตัวไปทำงานใช่ไหมคะ แต่ Side B ของเรื่องนี้คือ คุณกำลังเข้าใจผิดค่ะ ความจริงแล้วนางพญาไม่ได้สั่งการอะไรเลย แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนอาณาจักรนี้คือระบำ และเชื่อไหมคะว่าท่าเต้นของแมลงตัวจิ๋วเหล่านี้ คือต้นแบบของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังช่วยชีวิตมนุษย์เราอยู่ในตอนนี้ ก่อนจะไปถึงความลับนั้น เราต้องเข้าใจปัญหาของโลกคอมพิวเตอร์ก่อนค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันเรามีข้อมูลมหาศาล หรือ Big Data เปรียบเสมือนกองฟางขนาดมหึมา การจะหาเข็มเล่มเดียวในกองฟางนั้น หรือการคำนวณเส้นทางส่งของที่เร็วที่สุดจากล้านเส้นทาง เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคอมพิวเตอร์แบบเก่า ถ้าเราใช้การคำนวณแบบตรงไปตรงมา คอมพิวเตอร์อาจจะค้าง หรือใช้เวลาเป็นร้อยปีกว่าจะหาคำตอบที่ดีที่สุดเจอ จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์หันกลับไปมองธรรมชาติ และพบคำตอบที่ซ่อนอยู่ในรังผึ้งค่ะ เรื่องราว Side B ที่เปลี่ยนโลกเทคโนโลยี เริ่มต้นขึ้นแบบนี้ค่ะ ในปี สองพันห้า นักวิจัยชื่อเดวิส คาราโบกาได้สังเกตเห็นความแปลกประหลาดของผึ้ง ผึ้งไม่มีแผนที่ ไม่มี จี พี เอส และไม่มีหัวหน้าคอยบอกทาง แต่พวกมันกลับสามารถหาดอกไม้ที่มีน้ำหวานมากที่สุดในทุ่งกว้างใหญ่ไพศาลได้เสมอ พวกมันทำได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ภาษาของพวกมันค่ะ เมื่อผึ้งงานไปเจอดอกไม้ดีๆ มันจะไม่เก็บไว้คนเดียว แต่มันจะกลับมาที่รัง และทำสิ่งที่เรียกว่า Waggle Dance หรือการเต้นส่ายท้อง ยิ่งเต้นแรง ยิ่งส่ายท้องนาน แปลว่าตรงนั้นมีอาหารเยอะ เพื่อนๆในรังที่เรียกว่า Onlooker Bees หรือผึ้งผู้สังเกตการณ์ก็จะแห่กันไปที่นั่น นี่คือระบบประชาธิปไตยแบบกระจายศูนย์ค่ะ ไม่ต้องรอคำสั่ง แต่ใช้ข้อมูลจริงในการตัดสินใจ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้ถอดรหัสพฤติกรรมนี้ออกมาเป็นสมการคณิตศาสตร์ เรียกว่า Artificial Bee Colony หรือ Algorithm ฝูงผึ้งเทียม เราสร้างผึ้งดิจิทัลขึ้นมาในคอมพิวเตอร์ พวกมันทำหน้าที่เหมือนผึ้งจริงทุกอย่าง กลุ่มหนึ่งทำหน้าที่ขุดเจาะข้อมูลเดิมให้ลึกขึ้น อีกกลุ่มทำหน้าที่สำรวจหาทางเลือกใหม่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือกลุ่ม Scout Bees หรือผึ้งนักสำรวจ ที่ถูกโปรแกรมมาให้กล้าทิ้งความสำเร็จเดิมๆ เพื่อบินไปหาโอกาสใหม่ในที่ที่ไม่มีใครเคยไป ผลลัพธ์เหรอคะ ผึ้งดิจิทัลเหล่านี้กำลังทำงานอยู่ในเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาเนื้องอกในสมอง ช่วยวิเคราะห์ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้แม่นยำกว่าฟิลเตอร์ทั่วไป และช่วยจัดเส้นทางรถขนส่งสินค้าทั่วโลกให้ประหยัดน้ำมันที่สุด ใครจะไปคิดคะว่า วิธีแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดในโลกไฮเทค ไม่ได้เกิดจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ราคาแพง แต่ถูกเขียนขึ้นมาแล้วกว่า สามพัน ล้านปี โดยธรรมชาติของแมลงตัวเล็กๆ บทเรียนจาก SIDE B วันนี้บอกเราว่า บางครั้งความฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่การมีผู้นำที่สั่งการได้ทุกอย่าง แต่คือการที่หน่วยเล็กๆ ทุกหน่วย รู้หน้าที่ของตัวเอง และสื่อสารกันอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ